ใส่ลงไปเลยเหรอครับเนี่ย ใส่มะเขือยาวนะครับที่เราเผา หรือปิ้งนะใส่ลงไปเลยนะครับผม เป็นแบบง่ายๆเลยเหรอครับเนี่ยคุณหวานใจ ดู ใส่ปลาร้านะครับเป็นน้ำปลาร้านะฮะนี่ปริมาณตามชอบได้เลยนะครับ
ก่อนชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
นี่นะครับ ก็คือเมนูของ ข้าวหลามเผา
เมนูบ้านๆ
อะไรนะ มันคืออะไรนะ มะเขือยาว นี่เรามาปิ้งนะครับเนี่ย ถ้าใครก่อไฟจากอันนี้ไม่ได้ก็ปิ้งเตาได้นะเตาแก๊สเนี่ยนะครับนี่เนี่ยดู แบบนี้เลยเห็นไหมฮะนี่ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ทะลึ่งว่ะ นาราทะลึ่งมากเลย วันนี้เราจะทำแจ่วมะเขือนะครับผมมะเขือยาวสูตรทางภาคอีสานเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับวิธีทำเป็นยังไง
ไม่ต้องใส่อะไร
ใส่เยอะนะใส่ให้หมดเลยเดี๋ยวเอาไปกลับข้างนอกอีกหน่อยนึง หลังจากที่เราหั่นเป็นตอนนะเอ้ยนี่คืออะไรครับเนี่ย
พริกป่นกับกระเทียมแค่นั้นแหละ
พริกป่น กับกระเทียมนะครับผม มองไม่เห็นอะไรเลยฮะ นี่พริกป่นกับกระเทียม
ใส่เลย
ใส่ลงไปเลยเหรอครับเนี่ย ใส่มะเขือ ยาวนะครับที่เราเผา หรือปิ้งนะฮะใส่ลงไปเลยนะครับผม เป็นแบบง่ายๆเลยเหรอครับเนี่ยคุณหวานใจ ดู ใส่ปลาร้านะครับ เป็นน้ำปลาร้านะฮะนี่ ปริมาณตามชอบได้เลยนะครับ
นี่เราซื้อมาให้
ผมใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับผม
ปรุงรสพริก
ผงปรุงรสนะฮะ
ผงนัวสักหน่อย
ผงนัวต้องใส่จากหน่อยแดวับเข้าไปนี่ ผงปรุงรสนี่ก็สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ หรือครึ่งช้อนชาก็ได้ แล้วแต่ความชอบโรยต้นหอมนะครับแล้วก็ผักชีฝรั่ง
โรยไป
ใส่ลงไปเลยนะครับ จบเร็วมาก เดี๋ยวเราใส่แค่นี้เลยนะครับคุณหวานใจ
แค่นี้
โอ้โห จบเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา
ข้าวเหนียว
ไปหาถ้วยก่อน
ใส่นี่ได้ไหมล่ะ
ได้สิ มา
ได้ก็ได้
ใส่ก็ใส่เลยนี่ เป็นเมนูเร่งด่วนนะครับเนี่ย ใส่เลยครับคุณแม่ แจ่วบะเขือ เป็นมะเขือยาว ย่างนะครับ เมนูง่ายๆเลยนะฮะ สามารถทำเองได้ ง่ายๆเลยเทลงไปเลยครับคุณหวานใจ จังหวะนี้เห็นแล้ว ว้าว
ต้องทำเสียงเกลียดจัง
โอ้โหหน้าตาน่าทานเหมือนเดิมเลยนะครับดู โรยเข้าไป นี่เราก็จะมีผักกับผักแก้มของเรานะ แล้วแต่ชอบนะครับนี่ดูโอ้โหคุณหวานใจนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับลูกถ่ายแม่ทำก็คงต้องลาไปก่อนกับเมนู แจ่วบะเขือ ง่ายๆทำเองได้ไม่ยุ่งยากแน่นอนสวัสดีครับ จานนี้10 บาทนะเนี่ย